อ้าว ตัวไหนเนี่ยขึ้นไปข้างบนนั่นน่ะ หืม โอ้ ลงมาเลย ลงมาเลยโลก ลงมา หิ้งพระพ่อเนี่ย นี่ตู้เสื้อผ้า หิ้งพระพ่อ ลงมาโลก ใครน้องถุงเงิน ลงมาลูก ขึ้นไปทำไมเนี่ย ฮะ ลงมา ลงมาเลย ลงมาเลย น้องถุงเงิน นี่น้องถุงเงินแม่เด็กแฝดนะครับ ลงมาลูก ลงมา ขึ้นไปทำไมน่ะ ลงมาเลย ดื้อจริงๆเราเนี่ย ลงได้ไหมเนี่ย ลงได้ไหมเนี่ย ลงมา ดูดิครับ มันไต่ ไต่อย่างเงี้ย ไต่ขึ้นอย่างเงี้ย ลงมาเลย โอ้โห ถ้าเป็นมีตังเนี่ยมันกระโดด ถ้าเป็นมีตังมันกระโดดใส่พ่อเลย แต่น้องถุงเงินเขาไม่ได้สนิทพ่อขนาดนั้น อ่า ดื้อจริงๆแล้วเราเนี่ย นี่ไอ้มีตังเด็กแสบเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย โอ้จริงๆเลย ดื้อ ดื้อไม่เข้าเรื่องตัวละตัวเนี่ย หืม ดื้อจริงๆเลย ไปไหนละ ไปไหนละ ไปไหนละ